สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับ วันนี้เรามีเมาส์มารีวิวกันอีกแล้วครับ เป็นเมาส์ gaming ไร้สายนะครับจากทาง Lamzu แบรนด์เมาส์ gaming ที่กำลังมาแรงเป็นอย่างมากครับ เป็นเมาส์หนึ่งตัวที่มีน้ำหนักเบามากๆ ใช้ได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยมือเลยครับ ซึ่งผมก็ลองใช้มาแล้วครับ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกันดูครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ครับ Lamzu Maya สี่ เค นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของกล่องนี่คือแบบสวยงามและเรียกได้ว่าหรูหราหมาเห่ามากๆครับ และพอแกะกล่องออกมานี่เรียกได้ว่าเท่กว่าเดิมครับ ตัวกล่องทำมาได้สวยมากเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำแพ็กเกจมาได้สวยมากๆครับ ตอนเปิดมาก็เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของถุงผ้านะครับที่เรียกว่าเอาไว้เก็บเมาส์นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแปะเมาส์นะครับ อันนี้ก็ใครที่ชอบใช้ก็สามารถแปะได้ แล้วก็มีในส่วนของสายให้มานะครับอยู่ในถุงผ้านะฮะ แล้วก็มีในส่วนของคู่มือนะครับผมคู่มือยังสวยอ่ะผมบอกเลย อันนี้ก็เป็นตัวเมาส์ครับ เราจะเปิดออกมาดูครับเรียกได้ว่าโคตรเท่แล้วดูข้างหลังสิครับเท่จัดๆบอกเลยนี่แหละสาเหตุที่เบาครับผม เพราะว่าตัวเมาส์นี่คือแบบเรียกได้ว่าตรงท้ายนี่ไม่มีตัวเหมือนพื้นนะฮะทำให้ตัวเมาส์เบามากๆครับ แล้วก็เห็นในส่วนวงจรข้างหลังครับ โดยวัสดุของเมาส์เป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ยังดูแข็งแรงนะครับ พื้นผิวไม่หยาบนะ ใช้ในส่วนของเซ็นเซอร์ PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามเก้าห้า คุณภาพสูงครับ ที่จะทำให้การใช้งานเนี่ยลื่นไหลสุดๆครับ ส่วนตัวเมาส์จะมีให้เลือกถึง สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีแดง สีดำ สีขาว และสีเทาครับ โดยเมาส์นะครับสามารถใช้งานได้ สอง แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมีสายแล้วก็ไร้สายครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยอึดใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานมากๆครับผม ซึ่งสายที่ให้มาผมค่อนข้างชอบนะ คือแบบยืดหดได้ดีเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีขาดแน่นอนนะครับแล้วผมก็ทำการเชื่อมต่อเมาส์เรียบร้อยโดยสวิตช์อยู่ใต้เมาส์นะครับนี่ฮะเสียบเรียบร้อยครับก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมและนี่ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับในคอมนะก็สามารถโหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับซึ่งพอเข้ามาหน้าแรกปุ๊บเนี่ยก็จะมีปุ่มต่างๆบอกนะครับว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะสามารถปรับในส่วนของ Debounce Time ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ลองปรับกันดูครับอยากปรับแค่ไหนนะครับก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยตัวเองเลยครับต่อไปครับในส่วนของ ดี พี ไอ ครับก็มีทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะครับก็สามารถปรับได้เลยรวมไปถึงในส่วนของแล้วก็ในส่วนของ rate นะครับปรับได้หมดครับ สี่พัน เฮิร์ตซ์ สองพัน เฮิร์ตซ์ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ครับ ดี พี ไอ นี่ปรับได้ค่อนข้างง่ายครับเลื่อนเอาได้เลยนะครับก็ปรับเอาครับว่าจะเอาเป็นสีไหนนะครับก็คือมีประมาณ ห้า อันเนี่ยเราสามารถนั่งกดเลือกได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเมาส์จะมีปุ่มในส่วนของการปรับ ดี พี ไอ อยู่แล้วนะครับก็คือสามารถปรับได้เลยว่าเอาช้าเร็วช้าเร็วนี้ตามใจของเราเลยนะครับและข้างล่างก็เป็นในส่วนของ Sensor Setting นะครับก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับก็มีให้เลือกเยอะพอสมควรครับแล้วก็ในส่วนของ macro ครับเมาส์ตัวนี้ก็มีในส่วนของ macro ด้วยนะสามารถมานั่งตั้งค่ากันได้ครับใครสาย macro น่าชื่นชอบครับส่วนตั้งค่านะครับก็สามารถอัปเดตนะครับตัวเมาส์ได้เลยนะครับในนี้ครับประมาณนี้ครับในส่วนของตัวโปรแกรมครับตั้งค่าคร่าวๆประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเมาส์นะครับไปลอง test เล่นเกมดูนะครับว่ามันจะลื่นไหลสะบัดไวขนาดไหนนะครับผมไปครับเข้าเกมมันครับ มาผมเข้าเกมมาแล้วครับกับเมาส์ตัวนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเน้นเบานะครับเบาจริงนะครับผมก็เป็นคนที่มือค่อนข้างใหญ่นะจับเมาส์ตัวนี้ดีคือเมาส์หายไปเลยนะแต่ก็ เรียกได้ว่าคล่องตัวมากพอเมาส์มันเบาครับการสะบัดการอะไรเนี่ยคือแบบ movement คือคล่องตัวมากครับซึ่งนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Black Ops หก นะครับผมในโหมด multiplayer ครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะสะบัดยิงแบบคมๆขนาดไหนครับผมไปฮะเข้าเกมกันดีกว่า มานะครับเข้าเกมมาแล้วนะครับผม ก็ movement ค่อนข้างลื่นไหลนะครับแถมเมาส์ตัวเล็กเนี่ยบอกเลยว่าสะบัดนิดหน่อยนี่คือไปละถือว่าดีนะ มีคนมาเพื่อนโดดมาอย่างเท่เลยครับแม่ โยนมาก่อน มันคาดได้มีคนโอ๊ตโดนแฟดถอยก่อน ตายไปหนึ่งครับอืมฮิวมาก่อนหนึ่งที ยิงไปก่อนนะฝั่งนู้นลองช็อตไป ปาไปก่อนหนึ่งลูกน่าจะมีอีกตัว มีเปล่า โอ้โหแล้วดูมุมเขายิงผมดิฮะ โอ้โหได้ไปหนึ่งครับแม่ศัตรูมากันหลายตัวจัดรอบนี้ แต่สะบัดมงสะบัดเมาส์นี่คือไวมากนะ แบบนิดเดียวก็ไปเลยนะครับใช้แรงน้อยครับก็จับเมาส์ได้นานครับถ้าแบบนี้ ก็เป็นข้อดีของเมาส์ตัวนี้เลยครับ ข้างหน้ามีตูเพื่อน สวยครับอ้าวโดนระเบิดไฟผมอีก โอ้โหทุกที่เต็มเพียบเลย ตายฮะ โอเค เย้ยมีตัวเมื่อกี้ข้างหน้าเรามี reload ก่อน ข้างหน้าเลย เออนอนให้ยิงเหรอครับ เราน่าจะเยอะอยู่ ตายหนึ่ง ลงมาข้างล่างก่อนโอเค ตรงนี้ไม่ต้องกลัวระเบิดแล้วฮะ ตาย กระสุนหมดแล้ว ยู เอ วี ไปฮะ เอายิงตัวอีกตัวก็มาฮะเมื่อกี้ อืมมาบงมาบูดัดหน้าเหรอครับ reload ขึ้นมา เยอะฝั่งตรงข้ามมีคน โอ้โหเยอะเยอะมากเยอะมากเมื่อกี้ โอ้โหมันโดดมาอย่างนี้เลยเหรอมันมีตัวหนึ่ง ตาย reload สวยครับข้างล่างมีตัว ตาย เมื่อกี้คนเพื่อนเราปะหรือศัตรู เพื่อนเราเพื่อนเรา ตายหนึ่งโอ้โหศัตรูมันดักรอเย้ยระเบิด โอเคมีตูดักอยู่จริงด้วย reload มา อีกหนึ่งตัวเพื่อนนั่นแหละ ฝั่งตรงข้ามมาป่ะปาเบิดก่อน เราชนะแล้วคิวสุดท้ายเพื่อนคิวสุดท้ายเพื่อนนั่นแหละฮะสวยงาม very good ที่สองครับถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้ใช้ได้ไปดูต่อสักเกมมา มาผมเข้าเกมมาแล้วครับผมลุยกันต่อในเกมที่สองครับรอบนี้เราเป็นแบบสายซิ่งหน่อยไหมสายซิ่งก็จะจะตายเปิดมา ตายไปก่อนหนึ่งศัตรูเยอะมากเย้ยใจเย็นเพื่อน โอเค reload อืม เย้ย เย้ยระเบิด <laughs> ว่าไปแล้ว ติดเบิดติดไปหนึ่งอุ้ย สามคิวเฉย ตายครับ มีปะ ข้างหลังเรามา ตายโอเค
Protect our H V T.
คุ้มกันเพื่อนครับ reload เย้ยระเบิดทีวีนี้โดนแต่ระเบิดเนี่ย เอาตรงข้ามมีเข้าไปแล้ว ปักยา
We took out their H V T.
ตายครับโอ๊บ sniper อีกแล้วผม
Eyes up, you're the H V T.
sniper ไม่หยุด สวัสดีเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนเราดันเพื่อนเราดันเพื่อนเราดันนะเพื่อนเราดัน ตาย โอ้โหหลายตัวจัดเอ้าผมไม่ให้วิธีเลยเนี่ยไม่ได้ดูเลย อยู่ข้างใน
H V T under fire.
สวัสดีครับ
H V T under fire.
อืมสวัสดีครับ sniper เออ เอาแล้ว ไม่สนใจเพื่อนหน่อยเหรอ สุนหมด เออ <laughs> คือเขาจะไม่สนใจเพื่อนกันหน่อยแล้วเมื่อกี้ เออสวยอยู่ครับ อ้าวโดดมาหากระสุน อ๊อบ ข้างล่างอีกแล้ว วันนี้ผมเป็นอะไรกับ sniper เนี่ยเจอ sniper ยิงเนี่ย ตายฮะ ยิงให้ล้มครับผม ตายครับ reload มา
Get me eyes in the sky.
อ้าว snipe อีกแล้วเหรอ แล้วเพื่อนเรามาวัด เพื่อนเรามาวัดแล้วผมยิงผมกด ตายเพื่อนสวยมาก ข้างหน้ามีคน จะตายแล้วเพื่อน ตาย ปักยาก่อนหนึ่งที sniper ป่ะน่ะ ใช่ครับ sniper อีกแล้วครับผม สวัสดีครับโอ้อ้าว snipe อยู่ข้างหลัง เข้าไปแล้ว โอ้ย แล้วผมปาได้ยังไงฮะโคตรเท่ ตายครับฝั่งตรงข้าม sniper อีกแล้ว คุ้มกันเพื่อนจริงๆเราคุ้มกันไม่ได้ตอนนี้เราต้องไปจัดการศัตรูแล้วครับ ใช่แต้มมันต้องนำ คุ้มกันเพื่อนฮะตอนนี้คุ้มกันเพื่อนฝั่งนู้นมันตาย ใช่เฮฟวี่ต้องยิงด้วยฮะ
We've been infiltrated.
สวยครับ
Get me eyes in the sky.
สแกน โอ้ ปลอมตัวทันไหม ปลอมตัวเอาทันอยู่ก็ชนะจนได้ครับผม แล้วเบสเพย์กล้องซ่าครับผมแล้วตอนนี้โทษทีฮะแบตแบตกล้องที่อัดเมาส์หมดพอดีฮะ ขออภัยด้วยทุกคน <laughs> อาจจะอาจมีภาพให้เห็นนะแต่เมาส์ดับ <laughs> ไม่ใช่เมาส์ดับกล้องดับไปแล้วขออภัย ไงถือว่ายิงคมอยู่ครับผมดุเดือดดุเดือดหลังจากใช้งานมาเรียกได้ว่าค่อนข้างชอบนะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะแบบใช้ได้ยาวนานด้วยความที่เมาส์มันเบาครับแล้วก็เซ็นเซอร์ดีมากๆนะครับผมสำหรับ Lamzu Maya นะครับใครที่ดูรีวิวแล้วอยากจัดนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ครับไปจัดกันได้เลยเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่สำหรับผมใครเป็นคนมือเล็กนะหรือแม้แต่ผมมือใหญ่เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับสะบัดรัวๆเข้าหัวคมๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ